มีแต่ตึกสูงๆอลังการทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นเมืองไทยนะครับ ไม่ใช่ยุโรปนะครับ คือตึก King Power มหานครนะครับ ดูนะครับ สูงมากแล้วครับ บ่าวทองกะยังบ่ทันเคยขึ้นไปจักเทื่อนะครับ ดู รถไฟมาอีกแล้วครับ ตอนนี้แดดกำลังร้อนไปเดี๋ยวบ่าวทองอาจจะ เดิน กลับนะครับ สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทอง ตอนนี้ทองก็ยืนอยู่ที่อ่า ย่านสาทรนะครับ ตอนนี้บ่าวทองอยู่ที่ สถานีรถไฟนะครับ ช่องนนทรีนะครับ อันนี้ก็เป็นสกายวอล์กนะครับที่อ่า เชื่อมต่อกับ อ่า ตึกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่า สาทรสแควร์นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ อันนี้จะเป็น ย่านสาทรนะครับ มีแต่ตึกสูงๆอลังการทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสถานีรถไฟนะครับ ช่องนนทรีนะครับ รถไฟเข้าโค้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ว่าท่องก็จะมาถ่ายอ่า มาถ่ายอ่าความเจริญนะครับของประเทศไทยนะครับ ให้อ่า ให้คนอ่าคนถามเบิงนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตึกสูงเมืองไทยนะครับ ดูเอานะครับ อันนี้คือตึก King Power มหานครนะครับ ดูนะครับ สูงมากแล้วครับ บ่าวทองกะยังบ่ทันเคยขึ้นไปจักเทื่อนะครับ ดู รถไฟมาอีกแล้วครับ ดูถนนด้านล่างนะครับ มีแต่ตึกสูงๆอลังการทั้งนั้นเมืองไทยนะครับ นี่นะครับ อ่า ปลายทางสนามกีฬานะครับ สนามกีฬาแห่งชาตินะครับ ขบวนนี้ รถไฟมาอีกแล้ว ขบวนนี้จะไปสิ้นสุดอยู่ที่บางหว้านะครับ มาอีกแล้วรถไฟนะครับ เดี๋ยวบ่าวทองก็จะ ลงไปข้างล่างนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้า บี ที เอส ขอความร่วมมือทุกท่านใช้บัตรโดยสารให้ถูกประเภท และให้ความร่วมมือแก่เจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบหลัก
ไปเดี๋ยวบ่าวทองจะลงไปข้างล่าง
การใช้บัตรโดยสาร สำหรับนักเรียนนักศึกษา หรือบัตรผู้สู บรรทุกเมื่อรอคอย กรณีตรวจพบว่าท่านใช้บัตรผิดประเภท เจ้าหน้าที่จะเรียกบัตรโดยสารไม่คืนเที่ยวเดินทาง และปรับเป็นจำนวน ยี่สิบ เท่าของอัตราค่าโดยสารสูงสุด Attention please. Passengers are requested to only use card in accordance with terms of use. Please cooperate by presenting proof.
ตอนนี้บ่าวทองลงมาข้างล่างนะครับ อันนี้ก็สิสิเป็นอ่าสกายวอล์กที่อ่าเชื่อมต่อกันหลายๆแห่งนะครับบ่ว่าจะเป็นห้างอะไรนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปสวยๆนะครับ บ่อนนี้ก็จะเป็นอ่าทางลงไปข้างล่างนะครับ จะมีทางขึ้นทางลงหลายทางแรงอีหลีสวยงามอีหลีนะบ่อนนี้ข้างล่างก็จะเป็นแยกสาทรมีแต่ตึกสูงๆอลังการทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นเมืองไทยนะครับ ไม่ใช่ยุโรปนะครับ นี่เลยพี่น้อง มีแต่ตึกสูงๆบริเวณรอบๆแนมไปทางไหนก็มีแต่ตึกสูงๆนะครับ รถไฟวิ่งสวนกันนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ นี่ก็จะเป็นต่างชาตินะครับ จุดนี้ งามหลายอีหลีพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นบ่อนถ่ายรูป เพราะว่าจะเห็นวิว รอบๆจะมีแบบตึกสูงๆ อลังการทั้งนั้นเลย ฝั่งนี้จะอ่า เดินมาเชื่อมต่อกับ คลองช่องนนทรีนะครับ นี่ อย่างสวยเลย มาเบิ่งฝั่งนี้พ่อแม่พี่น้อง ฝั่งนี้จะอ่า มีรถอ่าทางด่วนพิเศษนะครับ รถ บี อาร์ ที นะครับ ฝั่งนั้นจะเป็น บี ที เอส วิ่งผ่านนะครับ ลู บี ที เอส วิ่งสวนกันนะครับสอง สองคันเลย อันนี้จะเป็นรถ บี อาร์ ที นะครับ รถทางด่วนพิเศษนะครับ นี่นะครับ จะเป็นทางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานี สาทร ข้างนี้จะเป็นอ่า สวนคลองช่องนนทรีนะครับ ช่องนนทรี เดี๋ยวว่าท่องจะพามาเบิ่งบรรยากาศ ปัจจุบันนะครับ สวนคลองช่องนนทรีนะครับก็จะ โล่งแบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับฝีมือการออกแบบของคนไทยนะครับ ตรงนี้ก็มีต้นไม้ยืนต้น ตอนนี้แดดกำลังร้อนไปเรียกว่าท่องอาจจะ เดิน กลับนะครับ ข้างล่างก็จะเห็นเจ้าหน้าที่เพิ่น ทำความสะอาดนะครับปัดกวาดใบไม้นะครับ บ้านนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อกับ อ่า รถ ทางด่วนพิเศษนะครับ บี อาร์ ที นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะไม่เพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนถ้าใครมักคลิปก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ บ่าวทองเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ